เนี่ย มหาลัยเรา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตั้งอยู่เลขที่ 80 ถนนนครสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่เยอะมาก ตั้ง 454 ไร่แน่ และมีอาคาร 57 หลัง ที่สำคัญนะ ห้างสรรพสินค้าอยู่ข้างมหาลัยเราด้วย ถ้าเพื่อนๆมาจากราชภัฏเลย ระยะทางแค่ 291 กิโลเมตร แต่ถ้ามาจากราชภัฏอุดรหรือราชภัฏสกลนคร ก็แค่ 200 กิโลเมตรเศษๆ ปีหน้ามาเจอกับเราได้นะ ที่งานวิทยาการจัดการสัมพันธ์ครั้งที่ 30 เราอะเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีห้องสมุดสำหรับค้นคว้าวิจัย และห้องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ความ unseen ของมหาลัยเราอยู่ไหนน่ะหรอ มาดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ คำติลำค่ะ
ดิฉันนางสาวเมธินีชัยวงศาค่ะ
วันนี้พวกเราจะพามาแนะนำมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ ไปดูกันค่ะ
นี่คือตึก 15 ชั้นนะคะ เป็นตึกเรียนรวมค่ะ มีห้องประชาสัมพันธ์ แล้วก็ห้องฝ่ายการเงิน แล้วก็ห้องทะเบียนค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ
อันนี้เป็นสนามกีฬาในร่มนะคะ ใช้ในการแข่งขันบาสเกตบอลแล้วก็วอลเลย์บอลค่ะ
นี่คือสนาม 3 ของราชภัฏมหาสารคามนะคะ ใช้ในการแข่งฟุตบอลแล้วก็กีฬาต่างๆของทางมหาลัยที่จัดขึ้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ที่นี่เป็นห้องสมุดของมหาลัยนะคะ ใช้ในการสืบค้นงานวิจัยและอ่านหนังสือค่ะ ต่อไป นี่คือกองกิจการนักศึกษาใช้สำหรับกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
นี่คือหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะ ใช้ในการประชุมและก็ซ้อมรับปริญญาค่ะ
ขอบคุณนะสำหรับการรับชม ปีหน้ามาเจอเราได้นะ ที่มหาลัยเรา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม